และแล้วคำสารภาพก็ได้สิ้นสุดลง ทิ้งไว้เพียงความเงียบที่หนักอึ้งยิ่งกว่าเสียงตะโกนไวโดดห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆที่เคยอบอวลไปด้วยกลิ่นของชีวิตใหม่ บัดนี้กลับคลุ้งไปด้วยกลิ่นอายของอดีตที่ถูกขุดคุยขึ้นมาอีกครั้ง น้ำตาของออนที่ไหลรินลงมาอาบแก้มไม่ใช่แค่น้ำตาแห่งความเสียใจ แต่มันคือน้ำตาของความสับสน ความผิดหวัง และความรู้สึกเหมือนถูกหักหลังซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากคนที่เธอควรจะไว้ใจที่สุดในชีวิต สำหรับค่ำคืนนี้เรื่องราวของเราอาจจะต้องหยุดพักลงตรงนี้ตรงกลางหยดน้ำตาของออน ตรงกลางความเงียบงันของวิน และตรงกลางคำถามมากมายที่ผุดขึ้นในใจของคุณผู้ฟังทุกท่าน คำสารภาพของพ่อพ่อแค่อยากให้แกสบายประโยคสั้นๆ ที่ถูกใช้เป็นเหตุผลของการกระทำที่เห็นแก่ตัวและไร้ความรับผิดชอบที่สุด มันคือภาพสะท้อนอันน่าเจ็บปวดของความรักที่ผิดรูปแบบ ความรักที่วัดค่าความสุขของลูกด้วยเงินตราและความสะดวกสบาย โดยหลงลืมไปว่ารากฐานที่แท้จริงของความสุขนั้นคือความซื่อสัตย์ความไว้เนื้อเชื่อใจ และการได้เลือกเส้นทางชีวิตของตัวเอง คุณลุงเดชพ่อของออนท่านไม่ใช่ฆาตกรในทางกฎหมาย แต่ท่านคือผู้ที่ลงมือผลักลูก สาวของตัวเองให้เดินไปสู่ทางเลือกที่เลวร้ายที่สุดในชีวิต ท่านใช้ความกดดันทางการเงินเป็นอาวุธใช้ความฝันลมตอแล้งแล้งของตัวเองเป็นเกราะกำบัง และใช้คำว่าเพื่อลูกมาเป็นข้ออ้างในการล้างบาปให้กับการกระทำของตัวเอง เงิน 50,000 บาทที่ท่านยื่นให้ลูกสาวในวันนั้น มันไม่ใช่เงินสำหรับค่าทำแท้ง แต่มันคือเงินที่ท่านใช้ซื้ออนาคตของตัวเอง ซื้อเวลาที่จะได้มีความสุขอยู่กับอบายมุขต่อไป โดยไม่สนใจเลยว่าราคาที่ลูกสาวต้องจ่ายนั้นมันมากมายมหาศาลเพียงใด มันคือชีวิตของหลาน คือบาดแผลในใจของลูกสาวไปตลอดชีวิต และคือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมทั้งหมดที่ตามมา ความจริงที่ถูกเปิดเผยในวันนี้มันโหดร้ายยิ่งกว่าเรื่องราวของวิญญาณอาฆาตใดๆ เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่มันคือความจริงอันดำมืดที่เกิดขึ้นจากน้ำมือของมนุษย์ จากน้ำมือของคนที่ได้ชื่อว่าเป็นพ่อ มันทำให้เราได้เห็นว่าช่องว่างระหว่างวัยนั้นอ้นไม่ได้เกิดขึ้นจากความแตกต่างทางความคิดหรือความเชื่อเพียงอย่างเดียว แต่มันยังสามารถเกิดขึ้นได้จากความคาดหวังที่บิดเบี้ยวของผู้เป็นพ่อแม่ได้อีกด้วย พ่อแม่บางคนรักลูกมากเสียจนอยากจะปูทางทุกอย่างไว้ให้ โดยลืมถามไปว่านั่นคือเส้นทางที่ลูกต้องการจะเดินจอลิงลิงหรือไม่ และพ่อแม่บางคนก็รักตัวเองมากเสียจนใช้ลูกเป็นเครื่องมือในการเติมเต็มความต้องการของตัวเอง โดยอ้างว่าทุกสิ่งที่ทำนั้นก็เพื่ออนาคตของลูก คำถามที่อรกรีดร้องถามพ่อของเธอและความรู้สึกของออลาล่า มันไม่ใช่แค่คำถามของเธอคนเดียว แต่มันคือเสียงตะโกนที่อยู่ในใจของลูกๆ อีกหลายล้านคนบนโลกใบนี้ ลูกที่ต้องแบกรับความฝันของพ่อแม่ ลูกที่ต้องเดินตามเส้นทางที่ถูกขีดไว้ ลูกที่ถูกสอนให้เชื่อว่าความสุขคือการมีเงินมีหน้ามีตาในสังคม โดยไม่เคยถูกสอนให้รู้จักการค้นหาความสุขที่แท้จริงในหัวใจของตัวเองเลย และวินชายผู้เป็นคนกลางอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เขาไม่ได้อยู่ตรงกลางระหว่างแม่กับภรรยา แต่เขาอยู่ตรงกลางระหว่างอดีตที่เจ็บปวดของภรรยากับอนาคตที่พวกเขาต้องสร้างร่วมกัน คำพูดของเขาที่ว่าไม่เป็นไรนะเราจะผ่านมันไปด้วยกัน มันคือคำมั่นสัญญาที่หนักแน่นและมีความหมายยิ่งกว่าครั้งไหนๆ มันคือการประกาศว่าเขาพร้อมที่จะเป็นกำแพงปกป้องอรและลูกจากทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เว้นแม้กระทั่งครอบครัวของเธอเอง บาดแผลจากไฟไหม้ในครั้งนั้นได้สอนให้เขาเข้มแข็งและในวันนี้ เขาได้พิสูจน์แล้วว่าเขาพร้อมที่จะเป็นผู้นำและผู้ปกป้องครอบครัวเล็กๆของเขาได้อย่างสมบูรณ์ แล้วอรละเธอจะทำอย่างไรต่อไป เธอจะให้อภัยพ่อของเธอได้หรือไม่ ความสัมพันธ์ที่แตกสลายไปแล้วนี้จะสามารถกลับมาประสานกันได้อีกครั้งหรือเปล่า หรือว่านี่คือจุดจบคือการตัดขาดที่ไม่มีวันหวนคืน บางทีการให้อภัยอาจไม่ใช่การลืม แต่มันคือการยอมรับความจริง และเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ โดยไม่ให้มันมาทำลายเราอีกต่อไป ออนอาจจะให้อภัยพ่อของเธอได้ในสักวันหนึ่ง แต่ความไว้เนื้อเชื่อใจที่ถูกทำลายลงไปนั้น คงไม่มีวันที่จะกลับมาเหมือนเดิมได้อีกตลอดกาล เรื่องราวในค่ำคืนนี้ได้เดินทางมาถึงจุดที่ลึกและเจ็บปวดที่สุดจุดหนึ่ง มันได้พาเราดำดิ่งลงไปสำรวจรากเหง้าของปัญหาทั้งหมด ซึ่งไม่ได้เริ่มต้นจากวิญญาณอาฆาตไม่ได้เริ่มต้นจากความขัดแย้งของแม่ผัวลูกสะใภ้แต่เริ่มต้นจากความเห็นแก่ตัวของชายคนหนึ่งที่ได้ชื่อว่าเป็นพ่อ เป็นบทเรียนราคาแพงที่ย้ำเตือนให้เราเห็นถึงความสำคัญของสถาบันครอบครัวและผลกระทบอันใหญ่หลวงที่การกระทำของคนรุ่นหนึ่งสามารถส่งต่อไปยังอีกรุ่นหนึ่งได้อย่างไม่จบสิ้น สำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเดินทางกับเรามาจนถึงวินาทีนี้ ในขณะที่คุณกำลังจะหลับตาลงในค่ำคืนนี้ ลองถามตัวเองดูนะครับว่า มีความลับอะไรบ้างหรือไม่ที่ซ่อนอยู่ภายใต้คำว่าความหวังดีในครอบครัวของคุณ มีความคาดหวังอะไรบ้างหรือไม่ที่เรากำลังแบกรับเอาไว้ หรือกำลังส่งต่อไปให้ใครอีกคนหนึ่งโดยไม่รู้ตัว และที่สำคัญที่สุด เรากำลังใช้ชีวิตตามความฝันของตัวเอง หรือกำลังใช้ชีวิตเพื่อเติมเต็มความฝันของใครบางคนอยู่กันแน่ ขอให้เรื่องราวของออนเป็นเครื่องเตือนใจ เตือนให้เรากล้าที่จะสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมา กล้าที่จะปฏิเสธในสิ่งที่ใจเราไม่ได้ต้องการและกล้าที่จะให้อภัย ไม่ใช่เพื่อใครแต่เพื่อปลดปล่อยหัวใจของเราเองให้เป็นอิสระจากโซ่ตรวนของอดีต และแล้วหยดน้ำตาหยดแล้วหยดแล้วก็ได้ร่วงหล่นลงสู่พื้น แต่มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความโศกเศร้า ไม่ใช่น้ำตาแห่งความสูญเสียอีกต่อไป แต่มันคือน้ำตาแห่งการปลดปล่อย คือหยาดฝนที่ชำระล้างความแห้งแล้งในหัวใจที่แตกละแหง่มานานให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง ภาพของผู้หญิงสองวัยที่เคยกีดกันด้วยกำแพงแห่งทิฐิและความไม่เข้าใจ บัดนี้ได้โอบกอดกันท่ามกลางความเงียบงัน มันคือภาพที่ส่งพลังยิ่งกว่าคำพูดใด ๆ คือบทพิสูจน์ว่าสายใยแห่งความเป็นแม่เป็นลูกนั้น แม้จะเคยตึงเครียดจนเกือบขาดสะบั้น แต่ก็ไม่สามารถมีสิ่งใดมาตัดให้ขาดออกจากกันได้อย่างแท้จริง สำหรับค่ำคืนนี้ เรื่องราวของเราได้เดินทางมาถึงบทสรุปที่สวยงามและเปี่ยมไปด้วยความหวัง บทสรุปที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากปาฏิหาริย์ไวดดแต่เกิดขึ้นจากความกล้าหาญ ความกล้าหาญที่จะยอมรับผิดและความกล้าหาญที่จะให้อภัย น้ำตาของคุณแม่มาลีในวันนี้ ได้ชะล้างคราบเขม่าของความยึดมั่นถือมั่นและความเชื่อที่ผิดต่อ ที่เคยบดบังหัวใจของท่านออกไปจนหมดสิ้นเหลือไว้เพียงหัวใจที่บริสุทธิ์ของคนเป็นย่าและเป็นแม่ที่โหยหาอ้อมกอดของลูกและหลานอย่างสุดหัวใจ คำพูดที่ว่าแม่ผิดไปแล้วอาจจะเป็นคำพูดที่ยากที่สุดในชีวิตของคนรุ่นเก่าหลายๆ คนที่เติบโตมากับความเชื่อที่ว่าผู้ใหญ่คือผู้ที่ถูกต้องเสมอ การยอมรับผิดในสายตาของพวกเขาอาจหมายถึงการเสียหน้าการสูญเสียความเคารพ แต่ในวันนี้คุณแม่มาลีได้แสดงให้เราเห็นแล้วว่า การยอมรับผิดอย่างจริงใจนั้นไม่ได้ทำให้คุณค่าของความเป็นผู้ใหญ่ลดน้อยลงเลย ตรงกันข้ามมันกลับยิ่งทำให้ท่านดูสูงส่งและน่าเคารพยิ่งขึ้นไปอีก มันคือการทลายกำแพงแห่งวัยลงด้วยตัวของท่านเอง และสร้างสะพานแห่งความเข้าใจขึ้นมาใหม่ด้วยความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และออนการตัดสินใจเปิดประตูในวันนั้น คือการตัดสินใจเปิดประตูหัวใจของเธอเองเช่นกัน เธอเลือกที่จะก้าวข้ามความเจ็บปวดในอดีตเลือกที่จะมองไปข้างหน้า และเลือกที่จะมอบของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดให้กับลูกสาวของเธอนั่นก็คือ ครอบครัวที่สมบูรณ์ การให้อภัยของเธอไม่ได้หมายความว่าเธอจะลืมเรื่องราวเลวร้ายที่ผ่านมา แต่มันหมายความว่าเธอเลือกที่จะไม่ให้เรื่องราวเหล่านั้นมามีอิทธิพลและทำลายอนาคตของเธอและลูกอีก ต่อไปเธอได้เรียนรู้บทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดว่าการยึดติดอยู่กับความโกรธแค้น ก็ไม่ต่างอะไรกับการดื่มยาพิษแล้วหวังให้คนอื่นตาย มันมีแต่จะทำร้ายตัวเราเองจากข้างใน เรื่องราวการเดินทางอันยาวนานของครอบครัวนี้ ตั้งแต่การเผชิญหน้ากับวิญญาณอาฆาตในอดีต การฝ่าฟันเปลวไฟแห่งโศกนาฏกรรม การรับฟังความจริงอันโหดร้ายจากผู้เป็นพ่อ และการก้าวข้ามกำแพงแห่งวัยของผู้เป็นแม่ผัว ทั้งหมดนี้ได้สอนบทเรียนอันล้ำค่าให้กับพวกเราทุกคนว่าครอบครัว ไม่ใช่แค่คำนามที่หมายถึงคนที่อยู่ร่วมชายคาเดียวกัน แต่มันคือกริยา คือการกระทำคือการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันคือการประคับประคองกันในวันที่ล้ม คือการให้อภัยในวันที่ผิดพลาดและที่สำคัญที่สุดคือการสื่อสารกันด้วยหัวใจ ช่องว่างระหว่างวัยมันอาจจะมีอยู่จริงเหมือนกับรอยแยกบนแผ่นดิน แต่รอยแยกนั้นจะกลายเป็นหุบเหวที่ไม่อาจข้ามผ่านหรือจะกลายเป็นเพียงลำธารเล็กๆ ที่เราสามารถสร้างสะพานเชื่อมถึงกันได้ทั้งหมดขึ้นอยู่กับเรา ขึ้นอยู่กับว่าคนรุ่นเก่าจะกล้าพอที่จะวางทิฐิและรับฟังหรือไม่ และคนรุ่นใหม่จะอดทนพอที่จะอธิบายและทำความเข้าใจได้มากแค่ไหนสำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามเรื่องราวของช่องว่างระหว่างวัยมาโดยตลอด ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องราวของออนวินและคุณแม่มาลี จะไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าก่อนนอน แต่จะเป็นดั่งแสงเทียนเล็กๆ ที่จุดประกายความหวังและความเข้าใจในหัวใจของคุณ ให้คุณได้หันกลับไปมองความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวหันกลับไปมองรอยร้าวเล็กๆ ที่อาจเกิดขึ้นและเริ่มต้นที่จะซ่อมแซมมันก่อนที่มันจะสายเกินไป บางทีคำพูดที่ยากที่สุดอย่างขอโทษหรือการกระทำที่ดูเหมือนจะเสียหน้าอย่าง การยอมรับผิดอาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่สามารถไขประตูที่ปิดตายทุกบาน และนำพาความสุขและความสงบสุขกลับคืนมาสู่บ้านของคุณได้อีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณที่ติดตามรับฟังความคิดของวัยรุ่นในค่ำคืนนี้ และตลอดซีรีส์ที่ผ่านมาครับ หวังว่าเรื่องราวของเราจะได้มอบทั้งความบันเทิงข้อคิดและแรงบันดาลใจดีๆ ให้กับทุกท่านสำหรับคืนนี้ ขอให้คุณได้พักผ่อนอย่างเต็มอิ่มในอ้อมกอดของค่ำคืนที่แสนสงบ ขอให้หัวใจของคุณเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความเข้าใจ และขอให้วันพรุ่งนี้ของคุณเป็นวันที่คุณได้เริ่มต้นสร้างสะพานไม่ใช่กำแพง กับคนที่คุณรักจากพวกเราทีมงานความคิดของวัยรุ่นราตรีสวัสดิ์ครับ